สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็สิเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผม สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้นะครับ ตัวเลขที่เฮาสิเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นตัวเลขของคุณยายนะครับ ก็เพิ่นบ่เคยฝันเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวฟังไปนำกันก็แล้วกันนะครับ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝัน แล้วเพิ่นฝันแล้วมันเห็นติดตาจำได้นะครับ เพิ่นก็เลยเอามาบอกลูกบอกหลานนะครับ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นนะครับ เอาคลิปลงมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับผม จั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มันบ่หลายโตนะครับพี่น้อง แค่ชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวเฮามารับชมรับฟังไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ฝันหัวแต่ฝันเป็นคนมาหัวแต่ฝันนี่ หัวแต่มีมื้อคืนนี่ จื่อได้บ่แม่นมื้อคืนนี่ มื้อเช้า ก็เลยว่าสิเอิ้นใส่เจ้าแต่มื้อเช้าเห็นเขี้ยมันก็สิถูเฮียน แม่ลุกขึ้นมาโตก็ยังว่าออกกำลังบ่ เออ หัวแต่ลุกแม่ว่า จื่อได้กำลังว่าสิเว้า ลูกสาวก็ยังว่าได้เว้ามันบ่อยู่
บ่แม่นเห็นหมดหรอบ่
บ่
บัดนี้อันบ่เคยฝันแม่นบ่
เออ บ่เคยฝันจักเทื่อแม่ตู้ตาแบสอง
โดนแล้วเด้อ
เดี๋ยวเห็นลอยมาเลยติ
เออ มันลอยอองลองลองมา 11 แต่
บัดนี้มัน
แม่ใหญ่ดวงก็เลยว่า โอ้ย เฒ่าๆ เลขตัวเห็นบ่ ซั่นบ่เลยเว้านำสู่ดวงแต่ปีใหม่พุ่นนี่
เนาะ
เออ แม่ก็เลยว่า หูยาขึ้นมา แม่ มึงบ่แม่น 411 บ่น้อ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียว เว้าแล้วก็ลุกปึ๊บปั๊บโลด
จะเห็นว่าอันที่คิดแม่ทุ่มน่ะ มีแต่เลขลอยมาทางนี้
เอาแม่
แม่ทุ่มน่ะ
บ่เคยเห็นจ้า
แม่มาทันบ่วันหนึ่งหั่น แม่มาทันผู้เพิ่นขายผ้าถุง
เออ เพิ่นก็ยังบอก 01 011
011 เพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ฉันว่า โอ้ เสียดายถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ แม่ยังว่า
เอา ก็เลยว่าสิเว้าดิ เอาแม่นมึงมาหลอน เฮ้ย มึงมาตั๋วกูเนาะ ว่าซั่น บ่เคยเห็น จำได้ติดตาเลย แม่คอนสิแกล้งนี่แม่ ตี 5 นี่แม่ฝันแม่
ลอยองค์ลงมาเลยติ
เออ มันลอยมา ลอยมา อีดวงว่านั่นนั่นเลขว่าซั่น
เออ
เลขตัวใดว่าซั่น กูคือบ่เห็นว่าซั่น กูสิใส่แว่นตา มันสิหนี อีดวงว่า แม่มึงอีดวงก็เป็นสี่ว่าซั่น
<laughs>
ความฝันนี่
อ๋อ เออ
แก้ในโตเลย แก้แล้วก็ลุกแกงแขนก็พอดีแล้ว อันออกมาใส่สิน ก็เลยว่าประตูแขก
ว่าสิเอิ้น อันเอิ้นมาเว้าให้ฟังอยู่
เออ ย่านลืม
เออ
ว่าสิเว้าสู่ลูกสาวฟัง ลูกสาวก็บ่อยู่บัดนี้ โอ้ย มันสิมาตั๋ว คันสิคิ้วก็คิ้ว บ่คิ้วก็บ่คิ้ว ถ้าบ่เคยฝันจักเทื่อ
แม่นบ่คิ้วก็บ่เสียดาย เพราะว่า
โตเดียวเนาะ
เออ มันมีเท่านี้
บ่ได้กลับ
เออ อันเฮือแม่นกูคิดนำเลขบ่ บักหลา ลูกกูละว่า อีแม่อยู่ผู้เดียวอย่าสบายพระดูหลายซั่น ยันทุนว่าซั่น ฝันเอาเลขเอาเบอร์ให้ต่อยแนว <laughs> ต่อยหางถูกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นซ่อมรถ
ก็โทร โทรไปบอกเขาเนี่ยตัว
โอ้ยข่อยบ่โทรเด้อ
บ่ บ่ บ่แน่เด้เลขมาหลักหนึ่งล่ะเห็นบ่บางหนึ่งกัน
เออ หลักหนึ่งเด้
มันมาคันถ้ามานี่ต้องมาเป็น สองงวดสามงวดได้แม่เห็นบ่สังเกตเจ็ดบ่
อืม อืมเออ
เออมาเจ็ดดูก็มา
เออเออเขาก็
บัดนี้มาหนึ่งหัวแต่เริ่มมาเด้อนี่
อาจ
เอื้อยเพิ่นก็เลยเว้า
17 กับ
มัน
61
เจ็ดเจ็ดเป็นได้เด้อบางหนึ่ง
ได้บ่ว่าซั่นน้องชายเพิ่นว่ามันบ่ได้ล่ะมีแต่เกตว่าซั่น
แม่นเป็นได้คือกัน
เกตก็บ่มักว่าซั่น โอ้ยคันว่าได้ยินคนบ่มักก็มีอยู่ยายข้างเรือนเด้อว่าซั่น
<laughs>
เข้ากันคักว่าหยังเนาะว่าซั่น เพิ่นมื้อคืนก็เลยมาฝันบ่แม่นฝันยามคืนนี้ฝันมื้อเช้านี่
ว่า
ตี 5นี่บักหำก็สิลุกนาฬิกาบักหำกดว่าก็ได้ยินเขาตั้งปลุก
เออ อืม
เฒ่าๆว่าซั่น นั่นนั่นนั่นเลขว่าซั่น
อืม
เลขอยู่ไสกูบ่เห็นว่าซั่นนั่นนั่นมันลอยมา11ว่าซั่น
อืม
มีหนึ่งสองโตแกว่าบ่ว่าหนึ่งดอกนั่นหนึ่งสองโตลอยมาหั่นว่าซั่น
อืม สิได้
หังเหลียวเบิ่งอยู่แต่ว่าโตว่าบ่เห็นหู แต่ว่าเลขน่ะเหลียวขึ้นไปมันเป็นเลขหนึ่งอยู่ บ้านนี้ก็เลยว่าแม่มึงกูคือได้เว้ากันกับอีดวงว่าซั่นลุกขึ้นมา แม่งอีดวงก็เป็น4ว่าซั่นแม่ง411เว้ย ก็เลยสอดโพโวขึ้นเจ้ากำลังสินุ่งเสียจำได้คักปานนั้นละมื้อนี้ติดตามาเลย เออ
แล้วก็เอื้อนใส่อยู่แม่เจ้าเฮ็ดหยังออกกำลังกายบ่เนาะ
เออ อืมเออ
ไปพ้อกันพอดี
อืม
แม่ตู้บ่ค่อยได้ฝันบ่ครับ
โอ้ยบ่ฝันจักเที่ยแม่สวดมนต์
เนาะ ดู
บ่ครับ
แม่สวดศีลมันซ่อน
สวดมนต์
อ๋อ
สวดคู่คืน
สวดคู่มื้อ
แล้วจั่งใดจั่งฝันเมื่อคืนนี้ซั้นครับ
จักยังว่าเว้า
ก็จังว่ามันมื้อคืนนี้มื้อเช้านี่มันจังใด
ก่อนสิแจ้งนี่ตีห้านี่ซั่น
อ๋อมื้อเช้านี้
ถ้าตี 5กดว่านาฬิกาบักหำปลุกนั่นได้ยินกดว่าได้ยินพุ่นเด้แต่ว่าหังบ่ลุก
อืม
บ่ลุกเลยคู่มื้อลุกอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันสิบ่มีทางไปนะคู่มื้อเพิ่นเมียขึ้นก็ลุกโลดลุกก่อนบักน้อยๆนั่น แม่สวดมนต์คู่คืน
สวดมนต์คู่
ครับ
สวดศีลมันซ่อน
มื้อ แล้วอัน
อืม
สวด
คันบ่ศีลมันซ่อนก็ธรรมจักร
ครับ
เออคันบ่ธรรมจักรการ
สวดคู่มื้อ
ยอดพระกันไตสวดคู่มื้อ
เข้าพรรษานี่แฮ่งด่วนจะฟังเอาเป็นหยัง
5 ทุ่ม <laughs>
บ่ได้จบง่าย
สวดคู่มื้อ วันพระก็ทำวัด
แต่แม่นล่ะสวดบ่ได้อันบ่ให้โดนกะหลับ
คือว่าได้บ่ได้เฮ็ดยามอัน 3-4 ทุ่มนี่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าจอโทรทัศน์อยู่กับแม่ป้าเจ้าก็บ่นอนแม่
ครับ
เขาสิเบิ่ง3 ทุ่มครึ่งเขาสิไปนอนวันนี้แม่ก็รีบเพื่อสิสมาธิเข้าได้ก็พุ่นละ5 ทุ่ม
ครับ
ได้นอน ลางมื้อนอนง่ายก็5มื้อนอนยากก็6เฮ็ดจั่งซั้นคู่มื้อคู่มื้อ
อืม ครับ
มานี่มื้อเช้าไหนมันจังมาฝันสันนี่คือมันคิดนำลูกก็บ่จักอีแม่
บ่แม่น
นอนอยู่ผู้เดียวก็ฝันเลขให้ต้อยแน่ ต้อยทั้งสองรถมาเปลี่ยน
อ๋อ
รถเบิดหมื่นกว่าว่าซั่นลูกว่า
หมดอยู่แล้ว ซ่อมรถยามใดบ่ได้หมดน้อย เห็นบ่ ซ่อมยามใดอัน ได้ห้างเท่าคู่มื้อ
ว่าสิเว้าบัดนี้ก็บ่ได้เว้าละ บัดนี้ก็เว้าเรื่องบ่เห็นพ่อตู้แขก ไปเก็บเห็ดแล้วเลยออกมานี่พะลูกสาวเพิ่นไปหาแนวกิน ก็เลยบ่ได้เว้ากัน
เลยบ่ได้
ใส่บาตรแล้วก็เลยไป หัวแต่สิคิดพ้อมาเว้าอีกนี่
ครับ
แต่ว่าย่างมานี่
บัดนี้มาโทมกันกับพ่อใหญ่เนี่ยมาพอดีเนาะแม่
มาแล้วบัดนี้แม่ก็เลยบ่เว้าอะนะ ก็มันมีหลายคนมาขายสินขายผ้าอยู่นี่แม่นบ่ แม่ก็เลยไปนั่งอยู่หม่องน้ำตู้ ที่แรกว่าสิมาได้ไปซื้อน้ำแข็ง ว่าสิแวะเข้ามาหายายขวัญ เพราะว่าย้านมันตาย เพราะว่าสิเว้าแต่มื้อเช้านี้ <laughs> บัดนี้เขาเจ้ามาเว้านี่ ป๊าบโลดนี่ว่า เอ้า
ตรงกันเลยนะครับเนาะ
ตรงกันแล้วก็ว่า เอ้า ยาย คันใส่ซ้ำ
ตรงกันกับอัน
ของเขา
ตาที่มาขาย
ของเขาพัน
011
ครับ
ของแม่นี่แม่ตีแม่เฒ่าดวง เอาอยู่ไสล่ะ แม่เฒ่าดวงเป็นสี่ แม่ว่า แม่ยิ่งมันเป็นหยัง
ก็เลยเป็น 411 บ่ครับผม
เออ แม่ก็เลย
411 นี่แหละ มักสี่คือกันล่ะแม่
สั่งกะตีเป็น 411 นะครับเนาะ
เออ ก็แม่ก็ตี 411 ได้ล่ะ
อยู่แล้ว
บอกลูกหลานไปครับ
บอกลูกสาวเนาะ
ก็บ่ทันได้บอก สิบอกลูกสาวเพิ่นอยู่
บอก
บอกอีนางหน่อยอยู่
ครับ
แต่ตัว
ลูกสาวใหญ่สิเอาก่อน
อันนี้ผู้นี้แหละนี่ สิมาเว้าสู่ผู้นี้ฟัง
ครับ
เพิ่นมาบอกก่อนกับลูกสาวใหญ่นี่สิเอา เอามาลูกมา
ครับ
411 เอาเลย
ครับ หลังจากที่คุยกับคุณยายแล้วนะครับผม ก็นี่ครับพี่น้อง ตัวเลขที่เพิ่นบอกมากับ 411 นะครับ ได้ขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำนะครับผม แล้วก็เอามาให้เบิ่งช่วงท้ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ่งบ่ทัน เผื่อเบิ่งบ่ทันก็สิได้แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดเดียวตัวเดียวนะครับพี่น้อง 411 สองตัวนะครับ เพิ่นบอก 11 นะครับ ที่เห็นก็คือเห็นแค่ 11 นะครับพี่น้อง แต่คุณยายเพิ่นได้คุยกันในความฝันนะครับ เป็นผู้หญิง เพิ่นก็เลยเอา 4 มาใส่เป็น 411 นะครับผม ผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งก็แล้วกันนะครับพี่น้องนะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม หวยบ่หลายตัวนะครับผม 11 นี่บ่ได้กลับพร้อมนะครับพี่น้อง ครับผม ครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้คือเก่านะครับพี่น้อง ช่องดอลลาร์ ชาแนล ฝากไว้อีกจักช่องแน่นะครับผม เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เบิ่งพิจารณาประกอบในการเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาไว้เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้ล่ะพี่น้องนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ถูกหวยรวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สุคนนะครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ